สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเอาสักประมาณ 3 แท่งนะฮะ ก็ประมาณสักประมาณเกือบ2,000 จุดละนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีอยู่อีกระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งเขียวนะฮะ แต่เป็นแท่งที่สูงกว่าไปนิดเดียวเองนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีอยู่น้อยกว่าเมื่อวานนะฮะก็จะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ตอนนี้เขาก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์แล้วก็เกือบถึงศูนย์แล้วนะก็อยู่ในโหมดของการพักตัว เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับเขาจะทำรูปเป็นหลุมๆมาหลายเดือนเลยนะฮะมาหลายแท่งนะฮะก็ว่าคือไม่ผ่านเส้นแนวจิตวิทยาขึ้นไปสักทีเลยนะครับ ก็ยังคงเป็นโมเมนตัมที่เป็น ออกข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่านะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราจะสังเกตเห็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกลไกเบื้องต้นของตลาดว่านะครับแรง ไม่สามารถที่จะขึ้นมาอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงได้ ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะคงเป็นการ sideway แบบนี้ในกรอบใหญ่นะฮะแบบนี้เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่มีโอกาสที่จะติดแนวเส้นจิตวิทยาอยู่เหมือนเดิม นะครับแบบนี้นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 11 แท่งก็ ยังไม่ถึงพันจุดเลยนะครับเป็นการเคลื่อนที่ที่น้อยมากๆนะครับเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะฮะบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่านะครับเป็นการพักตัวจริงๆ แต่ยังไม่เดินทางต่อนะฮะยังไม่เดินทางต่อก็ยังมีแนวอยู่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีไม่เยอะแล้วนะครับมีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับการเคลื่อนที่ระยะใกล้อาจขึ้นมา test อีกสักประมาณ 400-500 จุดมากสุดก็ไม่น่าจะเกิน 1,200 จุดนะครับนะฮะวิธีการขึ้นของเขานะฮะเขายังคงอยู่ในกรอบนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะเป็นรูปเนินเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเป็น พุ่งเป็นภูเขาได้ก็เป็นการ sideway ในกรอบอีกแล้วนะครับกำลัง confirm ว่าตรงกันนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอันนี้ก็ตรงกันว่านะครับแรงซื้อกำลังก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับทุก indicator ตรงกันนะครับว่ามองฝั่งขาขึ้นเป็นหลักนะฮะแต่นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้จะขึ้นไม่แรงนะครับขึ้นไม่แรงจะคงจะไม่มีอีกสักไม่เยอะแล้วนะครับจะขึ้นได้อีกไม่เยอะแบบนี้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นในระยะใกล้มีโอกาสขยับขึ้นได้อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนที่ไกลได้แบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเกิดเช้านี้นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว นะฮะ3แท่งก็ประมาณ 200-300 จุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะครับเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดนะครับแต่เขากำลังจะหมดรอบการพักตัวผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เนาะนะฮะมีซูเปอร์ทิ้งไว้ก็เคลียร์ซูเปอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงพอหลังจากนั้นเกิดการพักตัวด้วย action market ตามที่เราคาดการณ์เมื่อวานนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับนะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นถึงจะขึ้นเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะไม่เยอะนะฮะเปอร์เซ็นต์หากจะลงนะฮะก็ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงตอนนี้เขากำลังเบรกอยู่นะครับเบรกอยู่ตรงนี้นะฮะยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปไหนได้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเกาะศูนย์อยู่นิดเดียวเองนะครับก็คือยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นั่นเองก็คือ sideway ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับตอนบ่ายๆนะฮะก็ยังอยู่เป็นกรอบนี้อยู่นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดเช้านี้มีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบแข็งแรงกับก่อตัวอยู่นะครับอยู่กึ่งๆส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่จะค่อยๆขึ้นขอให้มีแนวจิตวิทยาเล็กๆตรงนี้หรือว่าบางคนเรียกว่าแนว resistance and support นะฮะใครก็ได้แต่ตอนนี้ถ้าเป็นของเรานะครับเราจะอยู่ในโซนคาดการณ์เนาะนะฮะหรือเรียกว่า demand zone นะครับอยู่ประมาณ 1,000 จุดแต่ตอนนี้ก็เกือบๆจะหลุดโซน demand ไปแล้วจะเข้าสู่โซน TP แล้วนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้สำหรับการวิเคราะห์นะครับและการวางแผนในการเทรดภายในอาทิตย์นี้นะครับเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนได้บ้างนะฮะแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์ฟรีกันนะครับวันที่ 30 31นะฮะท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่นะเคยลงเรียนแล้วนะครับก็สามารถลงทบทวนได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคอร์สค่อนข้างจะฟรีนิดนึงสำหรับนะฮะมันจะเป็นเรื่องของนะครับกลไก ตลาดนะครับกับกลไกเรื่องของจิตวิทยา ของ คนส่วนมากหรือว่าเทรดเดอร์โดยรวมนะฮะสำหรับหลายๆคนที่กำลังหาแนวทางในการเทรดอยู่แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับนะฮะสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ